ขบวนโดยสารนะครับ น่าจะเป็นกรุงเทพกบินทร์บุรีปราจีนบุรีนะครับ ตอนนี้ก็จะมาสับหลีกกันนะครับ โอ้หัวใหม่เลยนะครับ ทำสีหรือเปล่านะครับโอ้สวยงามเลย มาแล้วนะ มาแล้วฮะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เป็นขบวนรถโดยสารนะครับ เป็นขบวนรถโดยสารกรุงเทพกบินทร์บุรีนะครับ จอดเข้าสถานีนะครับ สถานีบางน้ำเปรี้ยวนะครับ จากนั้นนะครับ ขบวนที่รอสับหลีกอยู่ที่ชานชาลาที่2นะครับก็จะออกจากสถานีนะครับ ครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะฮะ เป็นขบวนรถโดยสาร จาก สถานี บางน้ำเปรี้ยวนะครับกำลังออกมุ่งหน้าออกจากสถานีในชานชาลาที่2นะครับ ซึ่งสังเกตนะครับ ตอนนี้รถจะอยู่ที่ชานชาลาที่2นะครับซึ่งนะครับจะมีสัญญาณ ประแจนะครับบอกว่าให้เลี้ยวสับหลีกเข้าด้านขวานะครับไกลๆโน่นนะฮะ ตอนนี้ก็ขบวนรถเคลื่อนออกจากชานชาลาที่2แล้วนะครับ เป็นขบวนรถโดยสารน่าจะมุ่งหน้า กรุงเทพครับตัวนี้มาจากปราจีน นะครับมาจากชุมทางคลอง19ปราจีนนะครับ มุ่งหน้าสู่ปลายทางกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นขบวน4133นะครับ นะ4133ไปแล้วครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ ขบวนก็จะสับหลีกไปทางขวาของรางนะครับ